รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Thailand Quality Class สองพันยี่สิบสอง คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ดำเนินธุรกิจสถาบันการศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับรางวัล tqc ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้คณะมีทิศทางการพัฒนาที่ชัดเจนในการมุ่งสู่วิสัยทัศน์ และได้นำข้อเสนอแนะและเกณฑ์คุณภาพมาผลักดัน และขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงกระบวนการทำงานทุกพันธกิจ จนเกิด Best Practice ที่ต่อยอดไปสู่การพัฒนานวัตกรรม เพื่อให้ลูกค้าทุกกลุ่มเกิดความพอใจ เกิดวัฒนธรรมการทำงานของบุคลากร ที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศทั่วทั้งองค์กร และสามารถสร้างเครือข่ายการทำงานที่เป็นเลิศให้กับสถาบันการศึกษาพยาบาลทั่วประเทศ
ในฐานะคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ ดิฉันย่อมมีความภาคภูมิใจมากๆเลยที่ชาวคณะพยาบาลศาสตร์ได้ร่วมมือกับผู้บริหารองค์กร เป็นหนึ่งเดียวในการที่จะทำให้คณะพยาบาลศาสตร์นั้นเนี่ย ได้รับการยอมรับจากประเทศและนานาชาติเป็นสถาบันที่เป็นที่น่าเชื่อถือและสร้างความไว้วางใจให้กับประชาชนในการที่คณะจะผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพอย่างสูงออกสู่สังคมสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมทำให้ชาวคณะพยาบาลศาสตร์นั้นมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและดำเนินงานในเรื่องของการทำให้คณะนั้นเนี่ยสามารถเป็นคณะพยาบาลศาสตร์ที่เป็นคณะ ที่มีการบริหารงานที่เป็นเลิศและสามารถก้าวสู่สถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำในระดับโลกต่อไปค่ะ